เรากำลังรอเรือนะคะกำลังจะข้ามไปไหว้พระสมุทรเจดีย์ค่ะ เรือมาแล้ว ดิวดิวมาเลย นู่นค่ะ ฝั่งพระสมุทรเจดีย์ค่ะ น้ำไหลแรงมาก ดูเรือเข้ามาเข้ามาแบบเอียงไปก็เอียงมานะคะ เพื่อนๆ ดูน้ำไหลสิคะ น้ำเหนือไหลลงใต้นะคะ มาออกอ่าวไทยค่ะ บรรยากาศพวกเรารอเรือนะคะ หอชมเมืองค่ะ เรือกำลังจะเทียบท่าค่ะ เอาฝั่งพระสมุทรเจดีย์มาส่ง รับฝั่งปากน้ำไปไหว้ พระสมุทรเจดีย์ค่ะ ไปเที่ยวกันนะบรรยากาศเรือเทียบท่านะคะ คนในเรือขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราก็ลงค่ะ มาเที่ยวงานเจดีย์กันนะคะ เรียกสั้นๆว่างานเจดีย์ค่ะ นะคะ เรียกเต็มๆก็งานนมัสการพระสมุทรเจดีย์นะคะ บรรยากาศพวกเรารอขึ้นเรือค่ะ ทางด้านซ้ายมือเขาก็กำลังจะไปเที่ยวฝั่งปากน้ำ เรากำลังจะขึ้นเรือไปเที่ยวฝั่งพระสมุทรเจดีย์ค่ะ มาอีกลำแล้วนะคะ ดิวๆมาเลยค่ะ เพราะว่าผู้โดยสารเริ่มรอเยอะแล้วเราไม่ทันเรือลำนี้ค่ะ เขาเอาเชือกมากั้นไว้ เขาเอาเชือกมากั้นไว้ เดี๋ยวเราไปลำหลัง ดีค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ อย่าเยอะเกิน ลำนี้เราไม่ทันค่ะ คนเต็มเรือเลย ของเราลำนี้ ลำนี้กำลังจะเทียบท่าค่ะ ดึงมานะคะ ดึงเชือกแล้วก็ผูกกับเสาไว้ เราลงเรือมาแล้วค่ะ นั่งนั่งนั่ง อันนู้นบนฝั่งค่ะ เราอยู่ในเรือแล้วนะคะ บรรยากาศพี่ยักษ์ใหญ่ค่ะ นู่น มาแบบเนิบเนิบ นะคะ อันนั้นคือเรือเดินสมุทรนะคะ ขนอะไรมาเพียบเลย เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระสมุทรเจดีย์กันนะคะ เพื่อนๆดูน้ำสิคะไหลแรงมาก เป็นน้ำเหนือนะคะ น้ำเหนือไหลมา ออกอ่าวไทยที่ ปากน้ำสมุทรปราการนู่นนะคะ ดูพี่ยักษ์ดีกว่า ดีจังได้ชมวิวอลังการด้วย เรือลำใหญ่มากค่ะ เรือเดินสมุทร เพื่อนๆสังเกตดูสิคะ บรรทุกอะไรมาเพียบเลยอะ ปกติเนี่ย เขาจะลอยตุ้งเหน่งเลยนะคะ อันนี้ดูก็บรรทุกมาเนี่ย ขอบเรือขอบสีดำๆนะคะ เกือบถึงน้ำเนี่ย ห่างกันเมตรเดียวเองมั้ง ปกติเขาจะลอยประมาณสามเมตรเลยนะคะ เป็นภาพที่สวยงามมากๆ เพื่อนๆ มานมัสการพระสมุทรเจดีย์กันนะคะ ถ่ายบรรยากาศสวยๆให้เพื่อนดูด้วยนะ นู่นนู่นนู่นมาอีกลำหนึ่ง ว้าว ลำจอย อันนั้นลำจอยนะคะ รับจากพระสมุทรเจดีย์มาฝั่งปากน้ำนะคะ เราจะยังไงกับเรือลำใหญ่นี้ หุย สวยมากอ่ะ เพื่อนๆดูดิ เดี๋ยวต้องระวังคลื่นนะคลื่น เพื่อนๆได้ยินเสียงคลื่นไหมคะ โอ้ย คลื่นจากเรือใหญ่เมื่อกี้ พระสมุทรเจดีย์หนูจะไปถึงแล้วนะคะ
เอาฝั่งนู้นเข้าแน่เลย
แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ มีเรือสวนเราไปด้วยนะคะ จากฝั่งพระสมุทรเจดีย์ไปปากน้ำค่ะไปส่ง แล้วก็ไปรับ ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นเกาะกลางน้ำนะคะ ตอนหลังแผ่นดินก็ยื่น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 มาจนติดติดไปแล้วนะคะ พระสมุทรเจดีย์เมื่อก่อนจะเป็นอยู่เกาะกลางน้ำ แต่ตอนนี้ติดแผ่นดินไปแล้วค่ะ เรือชะลอแล้วค่ะ เกือบถึงแล้ว ดีดีอ่ะ เรากำลังจะเข้าฝั่งแล้วนะคะ มีเรือจะสวนกลับไปอีกแล้ว ให้เพื่อนๆดูฝั่งปากน้ำที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่ค่ะ นู้นลิบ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 เลยค่ะ หอชมเมืองนะคะ ตึกคอนโดสวย บรรยากาศดีดีเพื่อนๆอย่าพลาดนะคะ เรือเทียบท่าแล้วค่ะ เรากำลังจะขึ้นจากเรือ จากเรือค่ะ เราขึ้นมาบนฝั่งแล้ว ฝั่งพระสมุทรเจดีย์จ้า นี่ เออ ปลื้มใจ โอ้ย ปลื้มใจอะเพื่อนๆ น้ำตาจีไหล เรากำลังเข้างานฝั่งพระสมุทรเจดีย์แล้วค่ะ ขึ้นมาปุ๊บก็มีของซื้อของขายเลยค่ะ ของกิน หิวอ่ะ หอมด้วย สาธุค่ะ องค์พระสมุทรเจดีย์สาธุค่ะ ขึ้นจากเรือก็เข้ามาก่อนเลยค่ะ เข้ามาก่อนเลยโอ้ยสาธุ หุยเดี๋ยวจะมีการรำบวงสรวงกันด้วยนะคะ เออสุดยอดน่ะดีใจดีใจได้มากราบอะค่ะ สาธุสาธุค่ะ องค์พระสมุทรเจดีย์ ชอบเสียงสวดมนต์จังเลยค่ะ ดูเย็น มีความสุขนะคะ ส่งบุญให้เพื่อนๆนะ บรรยากาศนะคะเมื่อเราขึ้นจากเรือมา แล้วเดินเข้ามานะคะในบริเวณวัดนะคะ กำลังสวดมนต์กันอยู่แบบนี้นี่สวด ทำวัดเย็นหรือเปล่าคะ คนที่มีความรู้ช่วยบอกหน่อย งามไหมคะองค์พระสมุทรเจดีย์ สาธุสาธุนะเจ้าคะส่งบุญให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะคิดดีพูดดีทำดี คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนากันทุกคนเลยนะคะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศรอบๆองค์พระสมุทรเจดีย์ค่ะ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่เพื่อนๆทุกคนนะคะ สาธุจ้า